สวัสดีครับ สวัสดี พบพ้อกันครับช่องเทอดศักดิ์ ไปปะครับ ฝากเพจด้วยครับ เพจเทอดศักดิ์แฟนเพจครับ เบิ่งนี่พามา เบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับคูโบต้าเก้าสิบห้าแรง ดี ซี เก้าสิบห้า เขาปีนี้บ่งามมันเลยครับ เป็นหญ้าหลายครับ รถเกี่ยวนี่แล่น ปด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 ก้าวเดียวครับ หน้า บ่มีน้ำครับ ภาคอีสานแล้ง เดี๋ยวไปบ่ค่อยมีเขามีเป็นหญ้าครับหลายครับ หอมกลิ่นเฟี้ยง รถเกี่ยวข้าว สำนึกถึงนึกถึงสมัยแตะกอนครับภาคอีสานนี่ คน เกี่ยวเอาเองครับใส่คนเกี่ยว ทุกเมื่อทุกวันนี่ต้อง อาศัยรถเกี่ยวครับทันสมัยครับ เออ ตีโค้งสุดยอดเลย บ่มีเขาครับ เกี่ยวปลายหญ้าไป คูโบต้า ดี ซี เก้าห้า ต้องใส่จิต เต็มบ่ครับหรือจั่งใด เต็มแล้วสิเอาไปเทก่อนครับ กำลังเบิ่งทางเขาว่าเขาเต็มไป ก็ว่ายังอีกยังอีกให้หนึ่งครับ ยังอีกประมาณไร่หนึ่งอยู่นั่น ต้องใส่เดี๋ยวไปเทก่อนครับ ขามคู่แท้ครับ ขึ้นลงแบบเสียวๆ ก็ไปเทเขาก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องรถ เดี๋ยวไปเทเขาใส่รถกระบะครับเป็น ท้ายเขาใส่รถกระบะ
โอ้ยไปสี่โมงแล้ว ว้าวไม่โดนเลย เคยเห็นพ่อบุกเลย โอ้ยหน้าตาก็ลำบาก
ครับ ท่านสมัยครับไม่ต้องกวากระสอบ แต่ก่อนเนี่ยกวากระสอบ เฮ็ดเฮ็ดมาให้คนสำบายครับครับ คูโบต้าเก้าห้า ดี ซี เก้าห้า อี เอ็ม อุ้มหนึ่งที่ได้เต็มรถบ่ พี่น้องว่า ต้องดูกัน เต็มรถหรือว่าครึ่งรถ เขาบอกว่าอุ้มอุ้มเต็มอุ้มนี่ประมาณตันสองครับ ตันสองร้อยกิโล อ๋อหมดแล้ว หมดแล้วแป๊บเดียว ไปเกี่ยวต่ออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหัน บอกว่าจะเข้าไปเติมน้ำมันก่อน
เติมน้ำมันก่อนว่า น้ำมันสิหมด
เรามาเรามาครับ
เกี่ยวไปน้ำมันหมดบ่แม่นเลย
เอ้ยก็จะเอาเฝ้าเรามาขาได้ยังไง
โอ้เบิ่ง อันนี้ว่านเขาแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ว่า
เราก็มาตายนี่เนาะ
มันหันบ่มีเขาเป็นหญ้า
เบิดแล้วเนาะ
กูตายวะ
เคยแบกอยู่ครับ เมื่อกี้ใส่เติมลูกโม่แล้ววันสั้นมีสักมือข้ามตัว แบกมันไปว่าทั้ง
ไม่ได้ป่ะฮัน มันยังไงอยู่วันน้องชอบเลยดิฮัน
เออมัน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 คุยเขาไก่เนาะซ้ำซ้ำหุ่นเดียวตอบลำไปที
เขาเอิ้นปากเกี่ยว
บอกจานเจเนี่ย เกี่ยวขอหน้าจานเจมันขึ้นหาทุ่ม
แบกมันไปเนาะ
เมาเรา แบกกันมันไปสองติ๊กเมากัน
ใส่โซ่
ตีละกาเราก็แจ้งวันมันเอาก็บ่เอาท่อกันมาปีนึง ดีแล้วเอามาส่งเลยอยู่กับตีละมันหน่วยหนึ่งบุ่มแล้ว
ที่อย่างเบิ่งแล้วเออว่ามันมันสิเบิด ก็เลยขึ้นมาเทเขาแล้วว่าสิเติมว่าลืมข้าวใส่ไปพุ่นแล้วเกี่ยวไปเข้า
ว่าอะไรไปเต็งว่า
เออเออเออ
รอเติมน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวด้วย
เดี๋ยว เกี่ยวเกี่ยวตัว
กูดิเหี่ยวแล้วไปนอนมาโม
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่
เกี่ยวอยู่
เกี่ยวเลย
มันจะได้จอดรถได้ตัว
นะ
ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ไม่เลยเกี่ยวห ปีไม่แล้ว
ว่าไปเกี่ยวอะไรละลอย
เฮ้ย มันอร่อยเลย เฮ้ย นะครับเด็ก
ครับป้าไปอะไรอร่อย
โดนรถมาเลี้ยงห้อง
เอาที่ให้ที่ให้ได้สามสิบบาทเลย
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวคว้าแล้ว
ที่ให้ได้สามสิบบาทไปนั่นมีหน้าที่ซื้อเราไปกินซื้อ
ไอ้กูหน่อยเนี่ยสี่สิบบาทจ้ากูขายสิบบาทพร้อมนึง
เราซื้อเอามานั่งนี่นี่
โอ้เริ่มเริ่มเพี้ยกันแล้วเริ่มเริ่มฟันกันแล้วแล้ว